ชี้เป้าไอเทมสุดเลิศตัวช่วยคุณแม่ให้นมลูกอย่างมีประสิทธิภาพเติบโตสมวัย Mommy Review วันนี้นะคะ บอมเบย์มีตัวช่วยที่ตัวมัมตัวมารดาตัวให้นมบุตรต้องห้ามพลาดมาแนะนำค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่วางแผนจะมีลูกแล้วอยากให้นมลูกด้วยตัวเองเนี่ยการมีตัวช่วยที่ดีนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่ให้นมลูกได้อย่างราบรื่นค่ะ ตัวช่วยแรกนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ต้องมีติดบ้านนะคะ บอมเบย์แนะนำขวดนมพร้อมจุกนมซิลิโคนของ Philips Avent ค่ะ วันนี้นะคะเอามาให้ดู 2 รุ่นสุดตึงด้วยกันก็คือรุ่น Natural และรุ่น Anti Colic ค่ะ สำหรับรุ่น Natural นะคะ ตัวขวดเนี่ยเขามีขนาด 4 ออนซ์ค่ะปลอดสาร BPA รูปทรงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ถือจับง่ายนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวขวดนี้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับขวดนมของ Philips Avent ได้ทุกรุ่นค่ะ ยกเว้นรุ่นคลาสสิกส่วนจุกนมนะคะ มีความนุ่มเป็นพิเศษเหมาะสำหรับทารกแรกเกิด มีรูปทรงกว้างเสมือนเต้านมจริงของคุณแม่ อีกทั้งตัวจุกนมนะคะ เขายังออกแบบเป็นเกลียวที่ยืดหยุ่นผสมผสานกับอุปกรณ์เป็นรูปกลีบดอกไม้ เวลาลูกน้อยดูดนะคะทำให้ลิ้นของเขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่เกิดการหักงอ และความว้าวของจุกนมอันนี้นะคะ เขามีเทคโนโลยีวาล์วป้องกันอาการโคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ช่วยระบายอากาศในท้องของลูกน้อย ลดอาการงอแงและความรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวได้ค่ะ เช่นเดียวกับรุ่นนี้ค่ะ รุ่น Anti Colic นะคะ รูปทรงของจุกนมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ลูกน้อยดูดนมได้อย่างปลอดภัยค่ะ มีผิวสัมผัสเป็นแบบร่องนะคะ เพื่อป้องกันการหดตัวทำให้ลูกน้อยดูดแล้วสบายไม่ติดขัดค่ะ ซึ่งความว้าวของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เขามีวาล์วป้องกันอาการโคลิกที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ออกแบบมาเพื่อลดการกลืนอากาศ โดยมีผลพิสูจน์ทางคลินิกว่าวาล์วนะคะ ป้องกันอาการโคลิก ออกแบบมาเพื่อลดอาการโคลิกและก๊าซในกระเพาะของลูกน้อยได้ค่ะ ซึ่งการศึกษาวิจัยทางคลินิกนะคะ พบว่าขวดนมของ Philips Avent เนี่ยลดอาการโคลิกและอาการงอแงได้ค่ะ โดยเฉพาะการงอแงของลูกน้อยตอนกลางคืนนะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆค่ะ ว้าวขนาดนี้นะคะ หากคุณแม่สนใจเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ philips.co.th ค่ะ ไอเทมที่ 2 นะคะ เมื่อคุณแม่มีน้ำนมเพียงพอแล้วเนี่ยทำสต็อกได้แบบจุกๆ แน่นๆ ก็ต้องมีตัวช่วยในการเก็บน้ำนมแบบฉ่ำๆกันด้วยนะคะ บอมเบย์แนะนำนี่เลย ถุงเก็บน้ำนมจากเซเกอร์สุด cute ซึ่งบอกได้เลยว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวตึงเรื่องถุงเก็บน้ำนมที่คุณแม่ๆหลายคนชอบนะคะ เพราะเขาผลิตจากวัสดุ food grade ที่ได้รับรองจาก USFDA ประเทศสหรัฐอเมริกา มีหลักฐานยืนยันว่าทำจากวัสดุที่ปลอดสาร BPA และทุกส่วนของถุงเก็บน้ำนมนะคะ คือสามารถป้องกันได้ถึง 2 ชั้นค่ะ มีระบบซิปล็อก 2 ชั้นตรงนี้นะคะ ตัวถุงนะคะก็มีความหนาถึง 100 ไมครอนค่ะ และหนา 2 ชั้น ช่วยป้องกันความชื้น ป้องกันอากาศเข้าสู่ในน้ำนม ลดการเหม็นหืนในน้ำนมแม่ได้จริงค่ะ ส่วนด้านหลังถุงนะคะ ก็มองเห็นน้ำนมได้ชัดเจนทำให้รีดอากาศออกจากถุงได้ง่ายค่ะ และสามารถวางตั้งได้ไม่ล้ม ดีไซน์สวยลวดลายน่ารัก ดูดีดูแพง อีกทั้งนะคะ เขายังใช้สีแบบ food grade ค่ะทำให้คงคุณค่าสารอาหารของน้ำนมแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าตกแล้วไม่แตกด้วยจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นขนาด 8 ออนซ์ค่ะ ใน 1 กล่องนะคะ ก็มี 20 ถุงด้วยกันค่ะ ราคาแพ็คละ 150 บาทค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขามีโปรโมชั่นจัดตลอดเลยค่ะ ไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวช่วยดีๆ มีคุณภาพเรื่องการให้นมที่คุณแม่ต้องมีติดบ้านนะคะ ลองนี่เลยค่ะ อาหารเสริมสมุนไพร BSC Nature Care Mermaid อันนี้นะคะ เขาอุดมไปด้วยคุณค่าของสมุนไพรกว่า 11 ชนิดเลยค่ะ สามารถกู้น้ำนมคุณแม่ได้ภายใน 3 วัน ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับคุณประโยชน์ 1 plus T ค่ะ 1 ประโยชน์นะคะก็คือตอบโจทย์ลูกน้อยค่ะ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมและสารอาหารในน้ำนมแม่แบบจุกๆ ส่วน 3 ประโยชน์นะคะ อันนี้ตอบโจทย์คุณแม่โดยเฉพาะค่ะ ก็คือ 1 นะคะ ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมทำให้รากผมแข็งแรง 2 นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ป้องกันผิวแตกลาย และ 3 นะคะเร่งการเผาผลาญค่ะ เปลี่ยนไขมันสู่สารอาหารในน้ำนมแม่ช่วยให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยทั้งต่อคุณแม่และลูกน้อย และอันนี้นะคะ 1 ขวดเนี่ยเขามีทั้งหมด 90 แคปซูลค่ะ วิธีกินก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้คุณแม่กินก่อนอาหารวันละ 3 ครั้งค่ะ ครั้งละ 2 แคปซูลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทั้ง 3 ตัวช่วยดีๆสำหรับคุณแม่ให้นมที่บอมเบย์แนะนำในวันนี้ บอกเลยว่าคุณแม่ต้องมีติดบ้านกันแล้ว เชื่อมัมมัน work แล้วครั้งหน้านะคะบอมเบย์จะมารีวิวอะไรให้ชมกันอีกติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย